นางก็ มีกายสีแดง ฤาษีรักลูกชายทั้งสองเลี้ยงดูอย่างดีเสียกว่านางสวาหะจนนางสวาหะนึกน้อยใจเดินบ่นว่าพ่อรักแต่ลูกคนอื่นลูกตนเองให้ลำบากฤาษีสงสัยจึงซักถามนางสวาหะจนเกิดความแคลงใจจึงอธิษฐานเสี่ยงทายโยนเด็กทั้งสามลงน้ำหากเป็นลูกของตนขอให้ว่ายกลับมาหากไม่ใช่ขอให้กลายเป็นลิง เด็กชายทั้งสองจึงกลายเป็นลิงว่ายน้ำไปขึ้นอีกฝั่ง พระอินทร์กับพระอาทิตย์สงสารลูกจึงสร้างเมืองขีขินขึ้นให้ลูกพระอินทร์เป็นเจ้าเมืองชื่อพระยากากาศ ซึ่งภายหลังมีความชอบพระอิศวรจึงเปลี่ยนชื่อให้ใหม่ว่าพาลีธิราช ส่วนลูกพระอาทิตย์ชื่อว่าสุครีเป็นอุปราช ฤาษีโคดมเมื่อพาลูกสาวกลับอาสมก็ต่อว่านางกาลอาจนาด้วยความแค้นแล้วสาปให้นางกลายเป็นหินก่อนที่นางจะกลายเป็นหินนางกาลอาจนาโกรธนางสวาหะที่ทำถูกสาปจึงสาปลูกสาวให้ไปยืนขาเดียวอ้าปากกินลมที่ภูเขาจักรวาลจนกว่าจะมีลูกเป็นลิงจึงพ้นคำสาปพระอิศวรจึงให้พระพายพัดกำลังและอาวุธวิเศษของพระองค์ไปทำให้นางสวาหะตั้งครรภ์ และอีกสิบสามเดือนต่อมาก็มีลิงเผือกเหาะออกจากปากของนางสวาหะ บัดนั้นวายุบุตรวุฒิไกรดังไกรสอนครั้นออกจากครรภ์มารดอนก็เหาะขึ้นอัมพรด้วยฤทธาลอยอยู่ตรงพักพระชนนีรัศมีโชติช่วงในเวหามีกุณฑลขนเพชรอลงกาเขี้ยวแก้วแววฟ้ามาลัย หาวเป็นดาวเดือนระวีวรแปดกรสี่หน้าสูงใหญ่สำแดงแผงฤทธิ์เกรียงไกร แล้วลงมาไหว้พระมารดา เมื่อออกจากครรภ์มารดาหนุมานมีอิทธิฤทธิ์มากเหาะซุกซนจนถึงสวนของพระอุมาก็เที่ยวหักกิ่งไม้เล่น พระอุมาโกรธจึงสาปให้หนุมานมีกำลังลดลงครึ่งหนึ่งจนกว่าจะได้พบกับพระนารายณ์ซึ่งอวตารเป็นพระรามและพระองค์ลูบหลังให้สามครั้งจึงจะพ้นคำสาป ทรพาเดิมเป็นยักษ์เฝ้าประตูของพระอิศวรทำความผิดจึงถูกสาปเป็นควายจนกว่าจะถูกลูกตัวผู้ของตนเองฆ่าจึงพ้นคำสาปทรพาจึงขวิดลูกที่เกิดเป็นตัวผู้ตายสิ้น นางควายนิลาเมียตัวหนึ่งของทรพาตั้งท้องกลัวว่าทรพาจะฆ่าลูกจึงหนีไปอยู่ถ้ำแล้วคลอดลูกเป็นตัวผู้สีดำตั้งชื่อว่าทรพีเทวดาสงสารทรพีจึงเข้าดูแลทั้งสี่ของทรพีทำให้ทรพีมีอิทธิฤทธิ์และพละกำลังมากเมื่อเติบใหญ่ทรพีแค้นทรพาที่คิดจะฆ่าตนจึงคอยวัดรอยเท้าพ่อเมื่อเห็นว่าเท่ากันแล้วจึงออกไปท้าทรพาต่อสู้ เมื่อฆ่าทรพาได้จึงไปท้าพระอิศวรพระอิศวรจึงบอกให้ไปสู้กับพาลีเจ้าเมืองขีขินทรพีจึงไปท้าพาลีพาลีรับคำท้าทั้งสองจึงต่อสู้กันจนค่ำไม่มีผู้ใดเพลี่ยงพล้ำพาลีจึงออกอุบายนัดให้ไปสู้กันในถ้ำตอนเช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อกลับเข้าเมืองพาลีสั่ง หากเห็นเลือดที่ไหลออกจากถ้ำเป็นเลือดข้นๆแสดงว่าเป็นเลือดทรพีหากเลือดจางเป็นเลือดของตนแสดงว่าตนนั้นแพ้ให้เอาหินปิดปากถ้ำเสียรุ่งเช้าจึงเข้าไปต่อสู้กับทรพีในถ้ำ ในที่สุดพาลีชนะเหล่าเทวดาดีใจบันดาลให้ฝนตกน้ำฝนจึงไหลพาเลือดทรพีลงไปในลำธารสุครีพและองคตเห็นเลือดจางที่ไหลลงลำธารก็เสียใจคิดว่าพาลีตายจึงให้ทหารเอาหินปิดปากถ้ำตามที่พาลีสั่งไว้ ส่วนพาลีพอเห็นปากถ้ำถูกปิดจึงโมโหกลับเข้าเมืองพบสุครีพก็ต่อว่าสุครีพว่าทรยศขังตนไว้ในถ้ำเพราะคิดจะยึดเมืองขีดขิน เมื่อนั้นสุครีพลูกพระสุรีฉานความกลัวเพียงแท้สุธาทาน ก็หนีจากราชฐานพารา พระรามหลังจากเสร็จสิ้นพิธีอภิเษกสมรสกับนางสีดาแล้วก็พานางสีดาเข้าเฝ้าท้าวชนกจักรวรรดิกับนางรัตนมณีเพื่อกลับไปครองเมืองอยุธยาตามพระประสงค์ของท้าวทศรถขณะนั้นมียักษ์รามสูรผ่านมาเห็นขบวนของท้าวทศรถก็เข้าขวางด้วยนิสัยพาลเกเรและท้ารบกับพระรามซึ่งเป็นแม่ทัพหน้าพระรามจึงเข้าต่อสู้กับยักษ์รามสูร เมื่อนั้นรามสูรขุนมารชาญสมรกริ้วโกรธพิโรธคือไฟฟอนจับขวานฤทธิรอนขว้างไป คลื่นคลั่นสนั่นเวหนเสียงดังเสียงฝนพาใหญ่เป็นพยับอับแสงอโนชัยเข้าไปไล่สอนพระจักรี ยักษ์รามสูรถูกพระรามใช้คันศรฟาดได้รับบาดเจ็บจึงพิจดูพระรามเห็นมีสี่กรจึงรู้ว่าเป็นพระนารายณ์อวตารก็ยอมแพ้และมอบศรของตนให้แก่พระราม เมื่อรามสูรเหาะจากไปพระรามจึงโยนศรของรามสูรขึ้นไปบนสวรรค์ให้พระพิรุณช่วยเก็บไว้เมื่อใดต้องใช้จะขอคืนจากนั้นขบวนของท้าวทศรถก็เดินทางเข้าเมืองพระรามนั้นท้าวทศรถประสงค์จะทำพิธีราชาภิเษกให้เป็นกษัตริย์แทนพระองค์แต่บ่าวของนางไกยเกษีชื่อนางกุจีค่อมมีความแค้นต่อพระรามที่ตอนเป็นเด็กเคยยิงกระสุนใส่หลังของนางจึงยุยงให้นางไกยเกษีขอราชสมบัติให้พระพรตครองแทนและให้พระรามไปอยู่ป่าเป็นฤาษีสิบสี่ปีโดยอ้างถึงความดีความชอบของนางทำให้ท้าวทศรถเสียใจจนสลบแน่นิ่งไป เมื่อถึงวันทำพิธีจึงไม่ได้เสด็จมาพระรามสงสัยจึงไปเข้าเฝ้าแต่นางไกยเกษีกับนางกุจีค่อมขวางประตูไม่ยอมให้เข้าไป และบอกพระรามว่าพระบิดาสั่งให้ไปบวชเป็นฤาษีและอยู่ป่าให้ครบสิบสี่ปีจึงค่อยกลับมาครองเมืองพระรามแปลกใจแต่ก็ทรงปฏิบัติตาม ทางฝ่ายพระลักษณ์เมื่อทราบว่านางไกยเกษีทูลขอสมบัติท้าวทศรถให้พระพรตโดยให้พระรามไปอยู่ป่าและบวชเป็นฤาษีสิบสี่ปีก็โกรธนางไกยเกษีมากรีบเสด็จไปที่ตำหนักของนางแล้วหยิบศรขึ้นพาสายหมายจะฆ่านางพระรามรีบเข้าห้ามนางไกยเกษีจึงมอบชุดผ้าครองฤาษีให้พระรามเพื่อให้ออกจากเมืองทันที พระลักษณ์กับนางสีดาจึงบวชและตามเสด็จออกมาด้วย ฝ่ายพระพรตและพระสัตรุดที่เสด็จมาเพื่องานพิธีราชาภิเษกของพระรามไม่ได้ทราบเรื่องที่นางไกยเกษีขอราชสมบัติให้พระพรตเป็นเหตุให้พระราชบิดาคือท้าวทศรถสิ้นพระชนม์ทำให้พระพรตโกรธมากเมื่อถึงวันถวายพระเพลิงท้าวทศรถฤาษีวสิทธิ์ได้แจ้งแก่พระพรตว่าก่อนสิ้นพระชนม์ท้าวทศรถได้สั่งห้ามมิให้พระพรตกับนางไกยเกษีถวายพระเพลิงศพเด็ดขาดทำให้พระพรตเสียใจมากขึ้น ทางพวกพระรามเมื่อเสด็จออกจากอยุธยาถึงริมแม่น้ำสโตงได้พบกับพรานกุขันรับอาสาพาทั้งสามพระองค์ข้ามน้ำไปพบกับฤาษีภารทวาสพระฤาษีชวนให้อยู่ด้วยแต่พระรามเห็นว่าใกล้อยุธยาเกินไปจึงปฏิเสธพระฤาษีจึงแนะให้ไปอยู่กับฤาษีสัพพังที่ป่าหิมพานต์พระรามยังอยากไปให้ไกลกว่านี้ด้วยเกรงว่าพระพรตจะตามมา ฤาษีสัพพังจึงแจ้งว่าหลังเขาสัตกูฏห่างออกไปห้าโยชน์มีศาลาที่เทวดาเนรมิตเอาไว้ทั้งสามพระองค์จึงไปบำเพ็ญพรตที่นั่น แต่พระพรตพระสัตรุดนางเกาสุริยานางสมุทชาและนางกายเกสีได้ติดตามมาทันเพื่อขอให้พระรามกลับไปครองเมือง เมื่อนั้นพระจักรแก้วสุริวงศ์นาถา ได้ฟังสมเด็จพระมารดากราบกบาทาและทูลไปตัวลูกรับสัตว์พระปิตุเรศจะให้คืนนิเวศก็ไรได้แม้มาจะยากลำบากใจที่ในอรัญญกันดารจะอยู่ตามบัญชาประกาศสิทธิ์ถึงจะสิ้นชีวิตสังขารมิให้ไตรโลกทายประมาณแก่พระผู้ผ่านคาตรี